วิธีเซตค่า เอช พี ePrint นะครับ หรือว่าเป็นฟังก์ชันที่พิมพ์นอกบ้าน เป็นการส่งอีเมลหาเครื่องปรินเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นการเซตค่าให้ปรินเตอร์มีอีเมลส่วนตัว เราอยู่นอกบ้าน เราสามารถส่งพิมพ์นะครับ โดยการส่งอีเมลแนบไฟล์มาที่เครื่องพิมพ์สามารถทำได้ คนสั่งพิมพ์อยู่ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับ ขอแค่ส่งอีเมลได้ มีอินเทอร์เน็ตใช้ก็สามารถใช้งานได้ หลังจากที่เราเซตค่าให้ปรินเตอร์ไปต่อเราเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปรินเตอร์ก็จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ พอขั้นตอนต่อไปให้เราเข้าไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้ครับ จะเป็นรูปเหมือนรูปมือถือนะครับ แล้วก็มีสัญญาสัญลักษณ์ Wi-Fi ตัวนี้ครับ จิ้มเข้าไปครับ แล้วก็กดไปที่ Setup นะครับ แล้วก็กด Yes นะครับ ตัวปรินเตอร์ก็จะทำการ Register นะครับ ในส่วนของอีเมลปรินเตอร์ก็จะได้อีเมลออกมานะครับ หลังจากที่เราเซตค่าให้ปรินเตอร์ไปต่อกับเราเตอร์แล้วนะครับ แล้วเครื่องปริ้นก็จะปริ้นอีเมลออกมาเลยครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ก็จะปริ้นอีเมล แล้วก็จะมีโค้ด สิบหก หลักด้วยนะครับ หรือถ้าปรินเตอร์รุ่นที่มีหน้าจอนะครับ ก็จะโชว์ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้คือจะเป็นอีเมลของปรินเตอร์นะครับ